สวัสดีครับ เจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับตู้สุ่มแปดทีอีกแล้วนะครับ วีคนี้ก็ ตู้สุ่มแปดทีเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ การันตีแล้วก็ ไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ตู้สุ่มแปดทีมันไม่ได้ออกครั้งที่แปดตลอดแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีออกก่อนบ้างเห็นบ่อยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เกลือเหมือน สมัยเก่าแก่แล้วนะ สมัยก่อนดูแบบเกลือกว่านี้ <coughs> ตัวอย่าง หมุนให้ดู เห็นไหม ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่หรอก เห็นไหม เห็นไหม ใครบอกว่ามันเกลือ ไอ้บาตู้ ได้นี่ออกก่อนจนออกก่อนเนี่ย เหลือทั้งสองอันเนี่ย เหลือสองอันก็จะประหยัดไปประมาณแบบ พันสองร้อยเพชรอะ มันก็เหลือแค่ เจ็ดร้อยเพชรเองหมดตะเกียนะครับ กดอีกทีนี่ ปั๊บ นั่นเนี่ยว่าแล้ว ขออีกสักรอบดิ ขอเช็คดวงสักรอบ เก็บไว้รอบหน้าแล้วกัน เฮ้ย มันไส้ นะครับ โอเค กิจกรรมรอบนี้ก็มาเป็นตู้สุ่มแปดทีเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชุดผู้ชายใหม่นะครับ แล้วก็มีไอโซใหม่ อีกสองอันก็เป็นของเก่านะครับ คล้ายๆตู้ที่ผ่านมาเลยก็คือมีของใหม่สองอัน แล้วก็ของเก่าสองอันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รอบนี้หาของเจอแน่นอน รอบที่แล้วหาไม่เจอไปชิ้นนึง มาดูเลยดีกว่า นะครับ อันแรกจะเป็นกระเป๋าระดับสีทองนะครับ อันนี้แอ เป็นแบบนี้นะครับ เวลหนึ่ง เวลสอง แล้วก็เวลสาม <coughs> ถ้ากดดูแบบกระเป๋าเขาจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือเลเวลหนึ่ง นี่คือเลเวลสอง ก็นี่คือเลเวลสามนะครับ ก็เป็นกระเป๋าที่แบบเหมือนมี <coughs> เล็งยิงนะครับ ความจริงก็คือ เซตเดียวกับอันเมื่อกี้ที่เพิ่ง สุ่มตู้สุ่มแปดทีไปนั่นแหละนะครับ ก็เป็นเซตเดียวกัน แต่ว่านี้ก็แยกของออกมาบางชิ้นนะครับ มารวมกับ ของซีรีส์อื่นในตู้นี้นะ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง นะ อันที่สองจะเป็น โอ้ย ขอเปลี่ยนในนี้กลับก่อน <coughs> อันที่สองจะเป็น Ice Wall นะครับ Ice Wall อันนี้เป็น Ice Wall ใหม่ นะ ระดับสี ม่วง นะ อันนี้สวยถ้าจำไม่ผิด ลายมันจะเท่ อ่า อันนี้นะครับ Ice Wall The One เห็นปะ ลายมันจะเท่ๆ หมุนดิ กลับหัวได้ไหม หมุนไอ้กับหัวก็เท่ นี่ ทำไมรู้สึกอะไรกับหัวเท่กว่าวะ ดูดิ แต่ไม่กับหัวเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีรอบนี้เช่นเดียวกันนะครับ สีสวยอะมันเป็นสีแบบดำทองอะดำทองเทาอะไรเงี้ย ดูแบบ เรียกว่า ดูมีตังค์อะดูคนรวยอะ ลายก็แบบสวยดีนะครับช่วงนี้พี่ใช้อันนี้อยู่ <coughs> นี่นี่นี่อ่าเป็นสีเงิน เพชรทองเพชรแล้วก็ สีดำนะก็ดูรวยเหมือนกันก็เลยใช้อันนี้ อันต่อมาจะเป็นของเก่านะครับอันนี้เป็น มีดพระนะครับ Emerald Slicer นะตัวนี้อันนี้ก็สวยนะครับ ธีมจะเป็นสีเขียวๆเหมือนกัน ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนรูปทรงไปนะเป็นระดับสีทองเปลี่ยนเหมือนดาบ มันจะกลายเป็นอารมณ์แบบดาบเหมือนพวกเกมเก็บเวลอะนะเกม เอ็ม เอ็ม โอ เกม อาร์ พี จี อะไรอย่างนี้ นี่ ก็เท่อีกแบบหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์อลังการมากดูดิไฟสี ส้มแล้วก็ไฟสีฟ้านะครับเป็นแบบเหมือนพลาสมา เอฟเฟกต์อยู่ด้วยกัน อันนี้ใช้ตอนนี้ใช้อันนี้ ครับ ดูมีตังค์ก็เลยใช้ <laughs> และอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายใน เซตนี้ก็จะเป็นชุด นะ ชุด ชุดระดับสี อะไรวะ purple plus หรือว่าม่วงแบบมีลายข้างหลังนะ แป๊บ แต่หาไม่ยากอันนี้จะอยู่บนบนหน่อย ก็คือตัว ฮะ นี่อ่านะครับ <coughs> เปิดและใส่และไปรีวิวกัน นี่ นะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันก็คือทรงผมเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หน้ากากนะครับหน้ากากก็จะเป็นครึ่งหน้าบน คล้ายๆ คล้ายๆแบทแมนนะหน้ากากลม ชุดค่อนข้างสวยนะครับทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยรองเท้าด้วย นะพี่ทั้งชุดความจริงพี่ไม่ชอบหน้ากากอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับ เออเออ ขาสั้นมีไหม อีกขาสั้นตัว อ่านี่ <coughs> part แรกก็คือ part ที่ไม่ชอบที่สุดนะครับหน้ากากนั่นเองก็จะเป็นคล้ายๆหน้ากากแบทแมนนะแล้วก็มีแสงสี ทองตรงตาอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะใส่กับ ตาสีทองตาสายฟ้าทองก็จะเท่อีกแบบหนึ่งนะครับ part ต่อมาเป็นเสื้อนะตัวนี้ เสื้อตัวนี้สวยเลยนะครับพี่ชอบข้างหน้ามากกว่า <coughs> ข้างหลังมันแบบดูเยอะนิดนึงนะครับข้างหน้าเป็นเสื้อแบบ คอ ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็มีลายของตัว The One นะครับ นี่ ชื่อว่าหนุ่มนินจานะตัวลายก็จะมีเอฟเฟกต์แสงวิ่งวิ่งอยู่นะครับเอฟเฟกต์มันจะแบบไม่เยอะนะไม่แบบทะลุออกมาก็เท่ดี <coughs> คล้ายๆแบบเสื้ออารมณ์แบบเสื้อกีฬานิดนึงนะครับ รองเท้าก็สวยเช่นเดียวกันนะครับเป็นสีดำทองนะสีนี้ก็เป็นคู่สีที่ทำให้ดูมีตังค์ดูรวยนะใส่ๆไป เผื่อสาวๆจะหลง นะ <coughs> part อื่นนะครับก็มี part นี้ โอเค อ่ะ part ต่อมามีทรงผมนะครับทรงผมก็เป็นหัวตั้งๆหน่อยสีขาวนะ แล้วก็กางเกง สีดำทองแล้วก็มีลายด้วยลายก็จะวิ่งวิ่งมีแสงวิ่งวิ่งโคตรเท่นะครับชอบกางเกงมาก เราจะเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ <coughs> ให้เป็น โกโจ <laughs> นี่เดี๋ยวนี้อ้ายยังไงโกโจซาโตรุมาแล้ว กางเกงไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ไม่เป็นไร อันนี้กางเกงอันนี้ไม่ใช่อันนี้กลายเป็นเกโทไปแล้ว ไม่เป็นไรเนียนๆไปก่อนนะว่างๆเดี๋ยวเขาไปหาเปลี่ยน ก็อยาก อยากได้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าอยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับพี่ว่าเสื้อกางเกงสวยเลยนะ <coughs> เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาเท่ๆดูดิเออได้เลยเข้าเลยว่ะ อย่า เอออย่างเท่ชุดนี้ นะ ไปเลยใส่เล่นจริงได้นะชุดไม่ใหญ่นะไม่ต้องกลัวมันบังอะไรก็อยากได้ไปสุ่มได้นะครับราคาเริ่มต้นที่เก้าเพชรสิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบเก้า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า เหมือนเดิมนะครับก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพชรนะช่วงนี้ตู้สุ่มแปดทีก็ราคาประมาณนี้นะถ้าไม่มีส่วนลดถ้ามีส่วนลดก็เดี๋ยวเราดูในเกมแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า